อุปนิสัยของคนที่เกิดในปีระกา ชาวปีไก่มีความเป็นผู้นำ มีความคิดฉลาดเฉลียว กล้าหาญ เปิดเผย ช่างเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีไหวพริบรู้เท่าทันคน ชอบการถกเถียงด้วยปัญญา หลักตรรกะและเหตุผล แต่ก็ชอบคิดเล็กคิดน้อย จนบางครั้งก็ทำให้เรื่องเล็กๆ ต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ขณะที่ตัวเองยังงงกับการกระทำของตัวเองเลย มีเสน่ห์น่าคบหา เป็นเพื่อนชั้นเลิศ ถ้ามีใครต้องการความช่วยเหลือก็จะพร้อมเคลียร์ใจ มีคิวว่างให้ตลอด 24 ชั่วโมง ปรับตัวเก่ง หัวสูง ทำอะไรก็จะตั้งใจสุดยอด ลุยสุดตัว และก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งยากกับแผนงานหรือสิ่งที่ตัวเองได้วางเอาไว้แล้ว มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก บางทีก็พูดจิกๆจิกๆตรงไปตรงมา มีความเป็นนักปราชญ์อยู่ในตัว แต่ก็ไม่ค่อยจะแสดงออกให้ใครเห็น ไว้ใจได้และเป็นกุนซือที่ดี มีโลกส่วนตัว แต่ก็ขี้หงุดหงิดอยู่บ้าง ค่อนข้างเป็นคนมีระบบระเบียบละเอียดรอบคอบ ขี้ระแวง สงสัย หากจะต้องการรู้เรื่องราวอะไรก็จะไขว่คว้าให้รู้จนได้ จะได้รับการยกย่องให้เป็นนักสืบชั้นจำเป็น มีความหยิ่งในศักดิ์ศรี ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบใคร และก็ไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบตัวเองด้วย โกรธง่าย หายเร็ว แต่เวลาโกรธมักควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่ ขี้บ่น สติแตกง่าย และก็จะมีจิตใจที่อบอุ่นที่พร้อมให้อภัยผู้อื่นได้อยู่เสมอ การงาน เป็นคนที่มีแรงผลักดันให้เกิดพลังมหาศาลในเรื่องการงาน ความนิ่งและการลงมือทำอย่างจริงจังทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดี เป็นการเริ่มต้นที่น่าจับตา เพราะจะส่งเสริมให้คุณได้เรียนรู้และก้าวไปสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืนได้ อาจจะมีอุปสรรคไปบ้าง แต่ก็ขอให้อดทนไว้ เหนื่อยหน่อยแต่หวังผลที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอน สำหรับงานสำคัญที่รับมอบหมาย ในด้านการเงิน การวางแผนการเงินนั้นเป็นสิ่งที่ดี และควรทำอย่างรอบคอบและรัดกุมที่สุด มันจะทำให้คุณบริหารการเงินได้อย่างคล่องแคล่วและมั่นคง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดวงชะตาค่อนข้างจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ แต่ก็ต้องระวังที่จะสูญเสียไปให้กับบริวารหรือคนที่ต้องรับผิดชอบ ในด้านความรัก คนโสดนั้นจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาสร้างความรู้สึกที่ดี สามารถพึ่งพากันได้ แต่ต้องดูกันแบบระยะยาวๆ ใช่ว่าจริงหรือไม่ คนมีคู่ดูมีความสุขดี แต่ก็ให้ระวังเรื่องการเอาชนะค้าคาน หรือการมองต่างในเรื่องต่างๆ บางครั้งอาจจะทำให้เกิดความบาดหมางซึ่งกันและกันได้ บางทีก็มาจากคำพูดที่ไม่ทันคิด เพราะอารมณ์นำไปก่อนก็จะสร้างรอยร้าวยากแก่การกลับคืนมาได้ คู่รักที่เหมาะสมกันดีที่สุดคือคนที่เกิดปีฉลูและปีมะเสง รองลงมาคือคนปีมะโรง ที่เข้ากันไม่ได้เลยก็คือคนที่เกิดปีเถาะ